โห นี่คือ The Killer ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม เว้ย
ไก่ยังมีชีวิต
แต่พี่นัทรู้ป่ะตอนเนี้ยหน้าพี่นัทแดงมากอะแดงแบบแดงจริงอะ
จริงเหรอ ชิคไหม
ชิคชิคกะบูม
ชิค ChickABoom ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกนะฮะ ใครที่อยากให้อั่งเปานั้นเนี่ยก็สามารถโอนเงินให้ได้นะช่วงนี้แบบว่าเงินขาดใช้เงินเยอะนะครับตอนนี้นัดอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ
อืม
เดี๋ยวจะมากินร้านหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่เลยช่วงนี้เห็นบล็อกเกอร์ลงรีวิวร้านนี้เยอะมากมันเป็นแบบ ไก่ทอดที่แบบโคตรน่ากินมันเป็นแบบ tower อะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบตรงนี้เองชั้นห้า
เขามีร้านใหม่ด้วยเหรอ
อืมใช่แล้ว
เดินบ่อยนะไม่เคยเห็นเลย
จริงเหรอแสดงว่าไม่เคยเดินโซนอาหารปะ
จริง เดิน
ถ้าเกิดเดินโซนอาหารจะเห็นอยู่ชั้น ชั้นห้าหรือหกนี่แหละจำไม่ได้
เอาเหรอ
น่าจะหกน่าจะหก สรุปว่าอยู่ชั้นหกพอดีออกจากลิฟต์มาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยเอ้าเฉลยไปแล้ว
ฮะ ไหน
เฉลยไปแล้ว
อันนี้ไหน
อันนี้คือร้านเปิดใหม่นะครับจริงๆแล้ว
ไม่ไม่
มันเป็นร้านอาหาร pop-up เนาะที่อยู่ใน The Pizza Company
อ๋อ
มันจะเป็น เห็นบูธนี่ไหม
ไหนไหน
เออเป็นไก่ทอด ChickABoom
อ๋อ ChickABoom เหรอ
ChickABoom เด็กๆเคยบูมไหม
บูมอะไรพี่นัทลองบูมให้ดูหน่อยดิ บูมแบบบูมบูมเป็นชื่อช่องอะไรเงี้ย
บูมอะไร ชื่อช่องเหรอ
เออ
เอาเหรอ
เอาเอาเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยหนูถ่ายมาจากไกลๆนะ เออ <laughs> เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไหนไหนไหน
เขิน เราบูม เราบูมให้ฟังใกล้ๆก็ได้ N U T A P I W I C H นัทพิวิทย์นัทพิวิทย์
อ่ะโอเค ทำไมไม่มี energy เลยอ่ะมันต้องมากกว่านี้พี่นัท
ต้องเต้นลีดได้ปะ
เอาไหนไหนขอท่า มา
N U T A P I
เออ <laughs> ไม่รุ่งหาของกินเถอะหนูว่า
โอ้ อะไรนะ เออกินเถอะกินก่อนแล้วแล้วพอระหว่างครึ่งทางใช่ปะจะได้แบบมี energy สูบฉีดจะได้กินนะครับ
อ่าเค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 
คิดว่าทีเด็ดของเขาอ่ะมันจะเป็นเรื่องของซอสด้วยตรงนี้เห็นปะมันจะมีแบบซอส Smoky Bomb Truffle Buffalo Wimpy Seven Missiles แล้วก็
อืม
Atomic แล้วก็จะมี
อ่า
Honey Blue เอาเจ็ดซอสเลยไหม
เอาให้หมดอ่ะมีอะไรเอามาให้หมด
เราเป็น ขอเป็นอาสาชิมรสชาติแทนคนดูจริงๆมันเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินอะไรนะแต่ว่าเราอยากจะอาสากิน test ให้หมดทุกคนนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ อืมพี่ผมถามนิดนึงว่าไอไอตัว ChickABoom เนี่ยมันมีแบบทุกสาขาเลยไหมครับที่ Pizza Company
ก็คือมันจะเป็นเฉพาะบางสาขาครับที่จะมีแบรนด์ ChickABoom ครับพี่
อ๋อแต่ว่ามีทั่วทั่วทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศเลยครับพี่
ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เมนูแนะนำคืออะไรนะครับ
อ่าเป็นอ่า The Killer ครับพี่
อ๋ออันนี้ไงที่เราเห็นใน ad อะที่มันเป็นแบบไก่เป็นเทาๆเป็นแบบไม้ๆงั้นเอา
อ่า
The Killer อันหนึ่งครับซอสผมเอาเป็น Truffle หนึ่ง Wimpy หนึ่ง Atomic หนึ่ง Honey Boom หนึ่งอันนี้เป็น appetizer เอาหมดเลยครับ
ได้เลย
แล้วก็เอาทุกรสเลย
ได้
พี่นัทพี่นัทดูอะไรดิดิ ดูอันนี้ดิ
อะไร
ดูน้องไก่ดิ น้องไก่เขาแบบแซ่บปะ
อืม แซ่บนะ
น้องไก่เขาดูแบบ
แต่แซ่บน้อยกว่าพี่นิดนึงว่ะ
เอาเอา
ไก่มันดูแบบจิกดูแบบฉันอร่อยฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้ ไก่ดูปากแจ๋วดูด่าน่าจะเจ็บอะ
เออเหมือนเหมือนเชนอยู่เลยอะ
ไหน
เหมือนเชนอยู่ไหม
ก็เหมือนอยู่นะหนูว่า
อืมคล้ายๆเลยปะ
แต่หนูว่าทรงผมพี่มันยังเหมือนไก่อยู่นะ
อ๋อใครอะไรวะใครเหมือนมากกว่ากันพี่นัทเข้ามาพี่พี่
อ่ะใครเหมือนมากกว่ากันโหวต
อ่ะอ่ะอ่ะเข้ามา
นัทเข้ามา
เอาโหวต
ใครใครเหมือนไก่มากกว่ากันระหว่างนัดกับเชน
อ๋อเขาบอกว่าเหมือนคู่ครับ
เออ แบบแซบแซบเหมือนกันนะฮะที่เป็น Chicka Shrimp แปดสิบเก้า Chicka Toast สี่สิบเก้าแล้วก็ Chicka Corn หกสิบเก้า
ทำอะไร
อืม
โอ้
อืม อืม อืม
อืม
ดีมากเลยอะขนมปังกรอบหอมแล้วชีสคือเยอะมากอืม
อืม แน่นมากอ่ะ อืม
อืมอร่อยมากมาก ไม่อร่อยให้ตบหน้านะ
หมดชิ้นแล้วหมดชิ้นแล้ว
อันนี้เป็น Chicka Shrimp มันเป็นคล้ายๆแบบกุ้งใช่ไหม
กุ้ง
อืมได้ยินเสียงปะ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หวานหอมกระเทียมเนี่ย หวานหอม อืม อร่อยจริงๆลองไหมมั่งที่ออกคอน
โคน
อืม
อืม
อืมดีอ่ะซอสที่เขาทามามันแบบเข้มข้นอ่ะหวานเผ็ดกำลังพอดี
แล้วสั่งนะครับเป็นเด็ก
โอ้ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
อืม
ในรูปมันดูแบบเล็กๆอันนี้คือ
พี่ ใช่ใหญ่นะ
The Killer ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จริงๆเรารู้เรารู้แหละตอนสั่งว่าไอ้รสชาติตรงเนี้ยกับไก่ที่เราจะได้อะมันเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันดูอลังดีอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอยากได้ภาพ
เออมันสวยดีอะไรเงี้ย
เออ
เอาแบบทรัฟเฟิลก่อนแล้วกันเนาะ รสชาติที่ชอบ ว้าบ ทรัฟเฟิลมันจะแบบไม่ได้แรงมากจะมีความพริกไทยแซมเข้ามาแล้วก็มีความหอมของทรัฟเฟิลหน่อยๆเป็นกลิ่นอโรมาแต่ฉ่ำมากเลยนะไก่แบบไม่แห้งเลยอะ
อืมเฮ้ย
ไก่ยังมีชีวิต
ไก่ยังไม่ตาย
ถุงมือนี้มันดีจริงๆนะเนี่ยมันแบบมันดูชิคอะปกติเราเจอถุงมือที่มันที่มันใส่เข้าไปทั้งมือแต่นี้ใส่แค่สองนิ้วอะชิคไหม
ใส่ทั้งมือ ชิค ChickABoom
ชิค ChickABoom อันนี้รสอะไรนะพี่
ฮันนี่บู
อันนี้บู
เด็กทานได้นะครับถ้าเป็นรสชาตินี้
แสดงว่าผมก็ทานได้ผมเป็นเด็ก
เด็กโข่งอะดิพี่นัทอะ
มันนะครับ
อันนี้แบบน้ำผึ้งหอมๆอร่อยเลยอะ
อืม
อร่อยมาก
ไก่คลุกซอสที่มันฟินเนาะ
อืม
มันแบบมันเสร็จในตัวเองอะไม่ต้องไปจิ้มอะไรต่อ
ใช่เสร็จและเด็ดในตัวเอง อ๋อ อร่อยแล้ว
เป็นเซตชิก้าชิก้านะครับ
อืม
เป็น smoke bomb กับทรัฟเฟิลส่วนอีกรสชาติหนึ่งนะครับ จะเป็น atomic กับ buffalo wing นะครับ
นี่จะเป็น เอ่อ smoke bomb ก็จะเผ็ดหน่อย อันนี้จะเป็นรส ด้านนี้ เป็นทรัฟเฟิลอ่าอันนี้เป็นแบบว่า buffalo buffalo เป็นอะไรครับ
Buffalo มันจะเป็นซอสสไตล์อเมริกันเลยพี่
โอเค แล้วก็จะมีอะตอม เอาเราเผ็ดๆบ้างไหมเมื่อกี้เราแบบยังไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆเลย
แบบแซ่บๆไปเลย
แซ่บๆไปเลย อืมเข้มข้นสีแบบดูฉ่ำน่ากิน อืม เผ็ดเผ็ดในระดับที่ยังรับได้อยู่เผ็ดปนหวานแล้วมันอร่อยอ่ะเดี๋ยวดูดูดูไก่ดิ
ขาวนวล
ขาวนวลแล้วก็แบบฉ่ำอ่ะ อืม อืม มีข้าวไว้แบบตัดเผ็ดได้หอมเนย
อืม
ลองนี่หน่อย buffalo ความแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเบาๆแบบอารมณ์แบบว่ากินแล้วไม่เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเซตต่อไปเราขอใช้มือกินแล้วกัน ใช้ช้อนส้อมกินไก่ทอดแล้วมันแบบมันไม่ได้
มันเสียอรรถรส
อืมอันนี้ Smoky Bomb อืม อืมเหมือนมันลมควันมาตามชื่อเลยอะ Smoky ใช่ปะก็มีความแบบความหอมของตัวควันที่ smoke มา เออ รู้ปะไก่ทอดมันเป็นเมนูต้นๆที่คนไทยสั่งแบบอันดับแรกๆเลยอะถ้าเกิดเทียบบรรดาอาหารอะ
อืม
คนไทยชอบกินไก่ทรัฟเฟิลเมื่อกี้เรากินแล้วฮะมันจะมีความหอมๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม อืม
รสชาติเหมือนกันไหมคะ
อืมก็มีความคล้ายนะ เป็นไหมเวลาแบบกินของสองอย่างจริงแล้วอ่ะมันมันเหมือนกันใช่ป่ะแต่ว่ากินแบบกินรอบแรกอ่ะรสชาติเป็นอย่างนี้กินอีกรอบนึงแบบเฮ้ยมันแบบอร่อยกว่าเผ็ดกว่านิดนึงแต่จริงๆมันเหมือนกันนะมันแบบ psychology
อืม เออเออเอออืม
ลองมันอบหน่อย หอมพริกไทย รสชาติโอเค อืม
นี่กับฮันนี่บูมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเจ็ด missile
โอเคเป็น seven missile ที่บอกว่าเผ็ดที่สุดในร้าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเอาวิมปี้ก่อนแล้วกัน ดูความกระเทียมของเขาดิ
อืม
อืมนี่มันจะแบบครีมครีมหอมหอมหวานหวานๆอะ ชอบที่แบบมีกระเทียมมาข้างหน้า อันนี้ลองไปแล้วเนาะ ขอข้าม ขอเป็นเผ็ดเลยแล้วกัน เผ็ดเผ็ด Seven Missile ขอดูดิว่าแบบเผ็ดที่เนี่ยมันจะขนาดไหนเชียว
จะทำอะไรพี่นัดได้หรือเปล่า
อืม มันเผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดร้อนนะ มันเผ็ด เผ็ดบวก เปรี้ยว
แต่พี่นัทรู้ป่ะตอนเนี้ยหน้าพี่นัทแดงมากอะแดงแบบแดงจริงอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
แบบในกล้องคือแบบอมชมพูเหงื่อ
เว้ยเริ่มเผ็ดละ มันแบบ after taste จริงๆเนาะพวกของเผ็ดอะแล้วแบบพวกไก่ทอดพวกเนี้ยมันก็ต้องมากินที่ร้านเท่านั้น ซึ่งร้านเนี้ยไม่มี Delivery ก็ต้องมากินที่ร้านอย่างเดียว แล้วก็แนะนำให้มากินที่ร้านอย่างเดียว จอย แล้วเครื่องเคียงเขาแต่อันก็ดีนะ ไม่ใช่ดีแค่ไก่ ที่กินมาไอ้ขนมปังอันแรกคือแบบโอ้โหสุดยอด ถ้าถามนะชอบอันไหนสุด ชอบ Atomic ชอบ Honey Boom ชอบ Wimpy เซนชอบรสชาติอะไร Atomic เออเหมือนกัน Atomic เป็นรสชาติที่มาแล้วต้องสั่งมันแบบเผ็ดหวานกำลังดีนะครับ มันคือรสนี้เนี่ยรสนี้เลยแดงๆฉ่ำๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองนะฮะร้านนี้ก็คือ Chickaboom นะครับอยู่ใน The Pizza Company นะครับสามารถไปกินได้เลยทั่วประเทศนะครับแล้วก็สั่งตามนั้นนี่แหละรสชาติที่แนะนำคือจะไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวไปกันใหม่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแจ๊บๆ